ยังสั่งลอตเตอรี่เลยว่ามีเท่าใดเอามาเลย ว่ามีเท่าใดเอามาเลย งวดนี้มันภาพเป็นจั่งคือเก่าหั่นติคือว่าสองตัวก็สิเข้าเลย
อืม
มั่นใจว่าสองตัวนี้เข้าเลยแมันบ่เป๊ะๆเลยบ่พ่อ
แม่นลางลาง
ให้แค่นี้
อืม
ให้แค่นั้นล่ะ
พ่อ
หางเดียวเม็ดเดียวตัวนี้
หางเดียวเม็ดเดียว
ถือกระเทือก
คำนวณคักแล้วงวดนี้
มั่นใจคัก
แต่พ่อยังสั่งลอตเตอรี่เลยว่ามีเท่าใดเอามาเลย
ลอตเตอรี่ไว้
แม่นเอา
สั่งไว้แล้ว
มื้อนี้ก็ได้คู่หนึ่ง
โอ
ตัว้ใดสั่งไว้แล้วพ่อ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC แฟนช่องมลทกาญพารวยมลทกาญคนเดิมน้องแกมชาแนลนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะค่ะแอดก็เดินทางมาตามตัวเลขแนวทางพ่ออุดมนะคะ ฝาก FC แฟนช่องเนาะค่ะกะหลายงวดแล้วแอดบ่ได้เดินทางมาตามพ่ออุดมให้ FC นะคะมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะแอด ได้มาตามแนวทางเนาะค่ะ ให้ FC นะคะ เดี๋ยวเรามาไปเบิ่งไปฟังนำกันว่าพ่ออุดมเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางฝาก FC นะคะ
คืนนี้ก็ให้ลาวเข้าไป รูดหก
สวัสดีค่ะ
พ่อสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ
ค่ะ
้
เมื่อคืนนี้พ่อโทรมามันหายพ่อท่านจ้ะ
เออว่าสิให้รูดหกไปเลยนะ <laughs> แต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ผมจับคู่ก็มันก็ รูดหกมันก็ได้อยู่คือเก่านั่นล่ะรูดหกก็ได้
ค่ะ
ได้ยินพ่อวางวันนี้สิให้เจ๋งๆเลยให้สองโตเด็ดๆไปเลยบ่ค่ะ
เอาคู่เดียวโลดเนาะล่าง
โอ
งวดนี้บ่
เด็ดๆโลดแหม
้
โอ้
งวดที่ผ่านมาเข้าบ่พ่อ
เอา
เข้าอยู่มันนั่นกันเป็นตัวกลับเนาะ
ค่ะ
ให้49
หมอมันออก94 มัน
ให้ 49กับมัน กับ9119 9229ล่าง
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อพ่อให้ล่างเป็นล่างบนเป็นบน
มาให้ล่างอยู่เด้
สามตัวอีหยัง 206บอกอีหยังโอ้คนละอันเนาะ
เก้า คนละอัน
อันนั้นมันเล่าวอันนั้นเนาะ
อ๋อ
49 พ่อให้ 49มันออก 94
เมื่อคืน ว่าให้เพิ่นรูดหกนั่นล่ะ
ค่ะ
ซุมเพิ่นโทรมา
อ๋อมาขึ้นตำเล่าว FC ก็ได้ แม่นบ่จ้ะ
สิได้อยู่ตั่วเพิ่นบอกเพิ่นรูดหกเพิ่นว่าขอตัวเดียวนั่นขอตัวเดียวก็หกตั่วซั้นดอก
ค่ะ
เมื่อวานมาพ่อบ่อยู่พ่อไปไอ้
ตามต่อ
พอดีท่าอยู่เดะบัดนี้เห็นฝนครึ้มมา
จ้า
ฝนครึ้มมาโอ๊ยเข้ามาเที่ยฝนตกค่ำเข้าเลยไปส่งเพิ่นเลยนะ
ค่ะ
ก็เลยฟ้าวเอาเขาไปส่ง
เลยฟ้าวเข้าไปส่ง
จ้า เอาบ่เป็นหยังมาตามมื้อนี้ก็อาจจะมีเสียงโรงสีรบกวนหน่อยนึงเพราะว่าพ่อของก็ติดโรงสี
ว่าสิอั่นท่าอยู่บางหนึ่งก็เพิ่นว่าคันมาก็มาช่วงเที่ยงเด้อว่าซั้น
ครับ
บ่เห็นมาก็ย้านบ่แล้วก็เลยติด
ตรง เวลาอยู่เนาะครับเนาะเที่ยง <laughs> ครับ
<laughs> ย้านบ่แล้วก็เลยติดเลย
เอามาตามต่อสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ
ก็ว่ามัน งวดนี้ลางว่ามันได้เด็ดๆอยู่เดะคืองวดว่างหนึ่งน่ะ
งวด16นี่บ่พ่อ
แม่น
เป็นสูตรคำนวณบ่หรือว่าเลขฝันพ่อคือว่าเด็ดๆ
16ครับ
มันก็คำนวณเทิงฝันแหน่
อ๋อมันมาประกอบกัน
อา
มันมาเข้ากัน
แม่น แต่ว่า
แต่ส่วนมากมันเป็นคำนวณเนาะพ่อ
มันวันหนึ่งนั่นโอ้ยเว้าก็เว้ากันเห็นสิว่าอั่น เอาหลักสิบไปเลยเก้าว่าซั่น
ค่ะ
พ่อบัดย้านมันบ่ออก <laughs> คือสิเว้าคักติว่าเพราะว่า
ค่ะ
พ่อก็จับจุดได้แล้วแม่นบ่
ค่ะ
228น่ะ ถ้าเบิ่งงวดหน้านี่ มันสิต้องมาตัวใต้กันนะ มันสิเป็น
สูตรเดียวกันบ่พ่อ
มันสิลงมาใต้กันบาดนี้
ค่ะ
ก็เลยว่า โอ้ถ้างวดหน้ามันก็ยังว่าให้เก้าไปเลยเนี่ย ล่าง
อ๋อที่ให้ 49
แต่ว่างวดนี้ มันถ้าเป็นจั่ง คือเก่านั่นติคือว่า สองตัวก็สิเข้าเลย
อืม
มั่นใจว่าสองตัวนี้เข้าเลยแมันบ่เป๊ะๆเลยบ่พ่อ
แม่นล่างล่าง
ล่าง
เฉพาะล่างหลายคือว่าล่างเลยน่ะ
เน้นล่าง
สองตัว
ค่ะ
บัดนี้อั่นทั้งบนก็ต่างหากเอาต่างหาก
บนชุดบนกับชุดหนึ่งล่างกับชุดหนึ่งจะสิบ่พ่อ
แม่น
พ่อสิให้ชุดใดก่อนเนาะค่ะ
เอาอัน ล่างนั่น
ล่าง
พ่อ ให้27
ล่าง27
ถ้าเป็นไปได้บ่ได้กลับเลยเดะ
ตรงตรง
ถ้ามันสิเป็น
ล่าง 27ค่ะ
27 แต่ที่แรกว่าไม่จับ76แต่ว่า76ก็ เป็นตามาได้คือกัน
ค่ะ
แต่พวก79 79อิหยัง79 97หยังนี่9009พ่อเห็นบ่
อืม
งวดนั้น บ่ต้องจับ90บ่มา
ค่ะ ค่ะ
มันมา60กับโอ้มันสิมา69กับอัน60พ่อว่ากันมา
ค่ะ
วันนี้พ่อให้ล่างเม็ดเดียวตัวเดียวนี่คู่เดียวนี่บอกค่ะ
ได้ ไป27เท่านั้นล่ะ
27ตัวเดียว
27ตัวเดียวเลย
โอ้
ล่าง27ตัวเดียว
แต่ว่ากาย FC กลับไว้นำแน่เนาะ
ก็
72นำแน่เลขตัวเดียวหนึง
แม่นอยู่แต่ว่า หากเขา
แต่ว่าตัวตรงก็คือ27
คือ27เลย
วันนี้
มั่นใจ 27
ข้างบนเด้อค่ะพ่อ
ข้างบนนี้ มันเป็นเลขให้ อยากให้เป็น3ตัวเลย
ค่ะ
789
789
เลี่ยงเลย
เออ
เป็นเลี่ยงเลยบ่พ่อ
เอา789เท่านั้น
แล้วก็ไปตัดสองตัวเอา
แม่น
ให้แค่นี้
ให้แค่นั้นล่ะเอาแค่นี้
อู้ เด็ดเด็ดนี่ล่ะ FC มักจังสิล่ะพ่อ
เอาแค่นี้เลย
หางเดียวเม็ดเดียวตัวนี้
หางเดียวเม็ดเดียว
ถือกระเทือก
ถ้าเสียนี่ติถ้าจับสองตัวก็อยากให้จับ89กับ98
อ๋อ
ตัวเน้นตัวนัก
ตัวเน้นตัวหนัก
อันนี้เป็นเลขเครื่องบ่พ่อ
แม่น
8998เป็นเลขบนนะคะท่านผู้ชม
แล้วก็จะมี866เอ้ย8998 8778แล้วก็
ค่ะ
7997แต่ว่าพ่อให้นักไปที่ 8998เนาะค่ะก็เป็นเลขเม็ดเดียว789 กับ 27
แม่น อยาก อยากให้เป็นอัน อยากให้เป็น98ไปเลยพู้นแหล้วตัวเดียวพู้นแหล้ว
98
มัก98
ค่ะ
บนน่ะ
ขอบคุณ ค่ะคุณครูสุดค่ะ
ส่ำนั้นล่ะคันถูกก็ถูก FC เขาเบิ่งหลายช่องเขาก็จักสิเอาตัวใด แต่ว่าเราให้ไปส่ำนี้คือเขาก็เขาคือค่อยไปจับใส่กันดอกไอ้ตัวเขามักอะ
จ้า ค่ะ
แต่ว่า27นี่พ่อคำนวณคักแล้วงวดนี้
มั่นใจค่ะ
แต่พ่อยังสั่งลอตเตอรี่เลยว่ามีเท่าใดเอามาเลย
หืม
หืม
27น่ะ
สั่งลอตเตอรี่ไว้
แม่นเอา
สั่งไว้แล้ว
มื้อนี้ก็ได้คู่หนึ่ง
โอ
ตัว้ใดสั่งไว้แล้วพ่อ
27ตัวเดียว
บ่กลับ
แม่น
ได้มาแล้วใบหนึ่ง พ่อเลยว่ามีเท่าไรเอามาให้พ่ออีก
มื้อเช้านี่
มีเท่าไหร่เอามาให้หมด
มื้อเช้าก็มีอยู่3คู่อยู่แต่ว่าพ่อว่าเดี๋ยวให้เอาคู่เดียว
โอ้สองใบดินี่
ไว้ก่อน ทีนี้
ค่ะ
จั่งเอามาให้ทีหลัง
ใส่พ่อขอบังโอ้27จริงๆ
27เม็ดเดียวเลย ล่าง ล่างอีกซ้ำนะ
ค่ะเน้นล่าง อ่ะเดี๋ยวพอแงกมาทางนี้จักปื๊ดนะคะ
27เม็ดเดียวจ้ะ
เพราะว่าเลขพ่อมันเฮ็ดมามันเขาก็สิกล้าพิสูจน์ตัวเนี้ย
ค่ะ
อ๋อสูตรนี้มันเข้าบ่พ่อ
อ๋อ
แม่น
อ๋อเลย
มันให้มาก็จั่งเก้านั่นเด้พ่อให้เก้ามันก็ไปฝันเห็น
ค่ะ
เก้าจั่งซี้
ขอให้มาบนล่างค่ะชอบค่ะตามคุณพ่อ
แต่ว่าอั่นความฝันเมื่อคืนนี่ก็ฝันเห็นแต่เขาเฮ็ดบ้านให้
หืม
ฝัน
ถ้าบ้าน มันมักจะมีแต่5665
อืมเพราะว่าพ่อคันฝันเกี่ยวกับบ้านนี่มันออกเด้เนาะพ่อเนาะ
แต่บ่แม่นลางถ้าเป็นนั่นล่ะถ้าออกจาก89 98อิหยังนี่มันสิเป็น5665
อืม
ตัวนั้น
อันเป็นตะล่องอันกันไว้บ่นี่
เป็นตัวรองเลย
5665กันไว้บ่ฮะ
56เอา56
เอา56เท่านั้น
เอา56
เอา56ตรงๆกันไว้ ฝันเห็นบ้านมันมักออกตัวนี้แม่นบ่ค่ะ
คัน แม่นแต่ว่าอั่นคัน3ตัวก็เอาไว้แหน่556เพราะว่าอันนี้ความฝัน
อืมอันนี้เลขฝันไม่เกี่ยวกับเลขสูตร
อันนี้เลขความฝันบ่เกี่ยวกับเลขนี่
เลขฝันกับหางเดียวเม็ดเดียวคือกัน
เลขฝันก็ตัวนั้น
556
แม่น
เลขฝัน
สามตัวพอมาครับ
จ้า 556
556
556
จ้าฝันเรา
ข้างหน้า
มันสิเป็น56นั่นล่ะ
ค่ะ
ถ้าความฝันบ่ พอฝันเห็นบ้านบ้านนี่มันก็ มันมักจะเป็น5กับ6ยามใดยามนั้น
ค่ะ
ฝันยามใดมันเป็นตัวนี้โลดแม่นบ่พ่อ
มันเป็นตัวนี้
ค่ะ
ความฝันของคุณพ่อนะคะ 556
เอา เลขบ่หลายตัวดอกเนาะค่ะสูตรคำนวณก็มีแค่789กับ27แล้วก็ความฝันพ่อก็คือ556ตัดออกมาก็56เท่านี้
แม่น
ค่ะ
บ่หลาย
แม่
งวดว่างหนึ่งอั่นมันได้ 92 92ตรงๆเลยเดะคือสูตรล่างสูตรบนบ่เฮ็ดนำกันมันสิมานำกันเลย
ค่ะ
92แต่ว่า 94กันไว้
<laughs>
กันไว้คือความฝัน
ค่ะ
แต่ว่ามันมักอยากออกแต่ความฝันน่ะนะคันมันบ่เข้าตัว
ค่ะนะ
แต่ว่าคันสูตรบางเทื่อมันก็เข้าเลขวิ่งเนาะพ่อเนาะ
แม่น
แต่ว่าเลขวิ่งนี่บ่หลุดเนาะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเรา
พ่อโทรให้แน่
ดูตัวเลขของพ่ออุดมนะคะ
ครับ FC ที่ติดตามคุณพ่อคงจะจำเบอร์โทรคุณพ่อได้อยู่เนาะครับเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นโทรมาหาคุณพ่อโดยตรงนะครับ
ได้อยู่ดอกแต่ว่าตัวนี้
สำหรับความฝันนี่เป็นตัวกันเลยบ่พ่อ
คือว่ามันสิเป็นถ้าสูตรนี้บ่มาก็คือความฝันนี่
ครับ จะมาใส่ความฝันเลย
ครับ
ครับอ่ะคุณพ่อ
แต่คันถ้า FC มักเอาหัวลงก็ให้เพิ่นเอาลงได้
เป็น
มีสิทธิ์คือกันเก้านี่
เป็น86นี่บ่ครับ
86
เออเป็น 86 68 จั่งซี้
อ๋อกับพิจารณาเอาเนาะครับเนาะ
เพราะว่าเก้ากับหกนี่แต่ว่างวดที่แล้วพ่อฟันให้เลยว่าเก้าบ่เป็นหกพ่อก็บอกไปแล้วบอกอยู่แต่ว่างวดนี้
เจ้าเป็นหกได้
เพราะว่าไม่ในสูตรมันมีนะมันมีหก
ค่ะ
พ่อเลยบ่กล้าการันตีปานใด
ครับ
ค่ะ
จะ
คือปิ้นหัวได้คือกัน
ค่ะอวยหวยน้ำอ่ะพ่อเอามือออกขอเบิ่งตัวเลขนะคะนี่นะคะเบอร์โทรของพ่ออุดมก็ตามนี้เลยนะคะ
อ่ะแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเดี๋ยวชุดเต็มของคุณพ่ออุดมนะครับ
เห็นให้เม็ดเดียวหลายก็เที่ยเขา
เม็ดเดียวนะครับ
ล็อกเขาเที่ยเขาล็อกหนีมันก็
ครับ
หางเดียว
ย้านอยู่
งวดที่แล้วนะครับคุณพ่อก็ให้0660นะครับ
เม็ดเดียว
แต่ว่าเน้นตัวนี้ล่ะ
ครับ
27นี่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
ให้ไปรวยนำกันเลยนี่
ไปด้วยนำกันเลยเพราะว่า
ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ
27นี่เอาไปรวยน้ำกันแม่นบ่พ่อ
ครับๆ
เรื่อยๆสุดๆทุกคนเด้อพี่น้อง
อีพ่
อ่ะแคปหน้าจอ
อว่า27นี่ล่ะตัวเน้นๆหนักๆเอาไปรวยน้ำกันสุผู้สุคนว่าซั่นเอาขอบคุณพ่ออุดมหลายๆได้อจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับ ครับ
ครับ